แสง แอล อี ดี ช่วยได้ สองพันห้าสิบอย่างเงี้ยประชากรเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ปลูกพืชในถาด ในเมืองโดยใช้แสง แอล อี ดี ช่วยในการเจริญเติบโตเติบโตของพืช ใครจะไปเชื่อว่า แอล อี ดี มันก็ทำ ไปปลูกพืชนี้ใส่ถาด เอาเมล็ดใส่ถาด นะครับทำเป็นเหมือนคอนโดเลย อันนี้ของของของเราก็มีทำวิจัยแล้ว นะครับ เป็นงานแสงก็คือแสงที่แบบเขาวิจัยมาแหละว่าแสงสีอย่างนี้แบบนี้นะช่วยให้มันเติบโตได้เร็วขึ้น ดีขึ้น นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับว่า แอล อี ดี มันสามารถทำได้ นะเป็นเหมือนคอนโดเลยต่อไปพื้นที่ก็คือน้อยลงแต่ปลูกพืชได้เยอะขึ้นนะครับ บอกแล้วมัน beyond คือมากกว่าแสงสว่างนะ ก็เป็นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะว่าเป็น แอล อี ดี หลายๆสีมาผสมกันให้แสงสีอย่างนี้นะครับเพื่อเร่ง ให้มันเติบโตได้ดีนะครับ ผักก็น่ากินปลอดน่าจะปลอดนะสารพิษนะครับออร์แกนิกออร์แกนิก แต่ว่าไงต้องใส่น้ำ ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นที่ แอล อี ดี หรือว่าแสงทำได้ นะครับคิดว่าทำอะไรได้อีกครับ สปอร์ต ใครใครใครเป็นนักฟุตบอลครับเตะบอล แสงลูกบอลดีไหมเนี่ย พอมันเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่จะเป็นสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีที่เขาเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี
We're here at Chelsea Football Club, and the, the big news is that they've just installed uh, a brand new lighting scheme using the very latest L E D technology. And this is the first top flight Premier club anywhere in the world.
เป็นสนามแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับที่ติด เป็นไงครับ
Special about
Instant on off
the
เปิดปิดทันที
the is basically backing the
มันเป็นอะไรครับมันให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับแฟนบอล
and the technical backing
เวลาพี่ดูถ่ายทอดหรือว่าพี่ทำอะไรมันก็รู้สึกให้หรือว่าคนไปอยู่ในสนามมันก็รู้สึก
and also
เวลาผู้เล่นออกมาอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับมันก็ดูแบบตื่นเต้นมากขึ้นเหมือนแบบ
guarantee experience
เหมือนเหมือนอะไรครับเหมือนเหมือนมวยแล้วอะตอนนี้เป็นไงครับโอ้โหมวยเวลาเขาทำเป็น แอล อี ดี เต็มที่เลย ต่อไปสนามบอลก็ทำได้
And
แล้ว
they have to wait for it to warm up. So that gives the club a lot more flexibility in terms of when they run a system, they can run it at a lower level, for example, when the spectators are coming in, and then build it up so that it's at full when the match is running,
ค่อนข้างจะ
turn it down to the lower level again
ง่ายครับเวลาควบคุมมันง่ายขึ้น
to move in. For example,
ต่อไปเตะจุดโทษ
imagine if the Premier League allowed it, that at the point when somebody's gonna take a, a penalty kick, then you turn off all the lights in the rest of the stadium and you just focus it on the goal area. Um, you know, imagine the pressure that's gonna put on the players. The other big advantage for the broadcast is that this lighting gives them absolutely no flicker, which is what
แล้วก็ไม่ flicker เวลาถ่ายทอดพวก
super slow motion, ultra slow motion cameras
เอ่อ พวก Full เอช ดี อ่ะ
capture those very enticing shots that you see on television.
มันจะไม่สั่น เวลาทำ slow motion มันก็จะเนียนเลย
Full compliance with uh, the Premier League Section K rules. The other thing is that we can now put on light shows, which is something
ไปไม่แน่จะต่อยมวยที่สนามไม่ได้ คนดูก็เยอะขึ้น
For the showcase here today at Chelsea,
control นะครับก็ต้องต่อเข้าระบบ control นะครับว่าเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์
designer, Tim Radish, uh, to create a, a unique light show here, to show how these, uh, this new technology can be used in a different way.
เห็นไหมครับเวลาเปิดตัวนักแข่งออกมาก็ทำแบบให้เป็นแบบไฟเปิดตัวเลยเหมือนเปิดตัวนักมวยนะครับเมื่อกี้
It's really easy um, to integrate an external lighting controller into this system as well. It's been designed in such a way that a visiting company can simply turn up, plug their system in, and at the switch of a button, control is transferred from the in-house system to the visiting system without any crossover between the two. We can very easily, quickly grab stuff and put some lights up, um, grab some more, and we can very quickly and easily uh, run the effect across the select any fixture in the league.
ก็ดูคร่าวๆเมื่อกี้เขาบอกว่าคอนเซ็ปต์เห็นไหมครับว่าพอได้เตะจุดโทษเขาดับไฟทั้งสนามเลยแล้วเปิดไฟเฉพาะ ตรงจุดโทษอะระหว่างโกอะให้เขาดวลกันใช่ไหมครับมันก็ดูตื่นเต้นขึ้นใช่ไหมครับกลายเป็น entertain เมื่อขึ้นนะพอเขาเตะเข้าก็อาจจะเปิดไฟวิ่งกระพริบกระพริบก็คือต่อไปมันก็คือนอกจากเป็น functional light คือให้แสงสว่าง เพียงพอต่อการเตะบอลแล้วมันก็รวมคำว่า entertainment เข้าไปด้วย นี่คือประโยชน์ที่มันได้นอกจากประหยัดพลังงาน ก็ควบ entertainment ได้ แต่ก่อนนะครับ สนามแบบนี้เวลามีคอนเสิร์ตเป็นไงครับ เราต้องเปลี่ยนไฟชุดหนึ่งใหม่เลย เพราะว่าแต่ก่อนมันเปิดปิดไม่ได้แบบนี้พอเราเปลี่ยนแบบนี้ได้ปุ๊บมันก็ได้ขึ้นมา นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ แอล อี ดี สร้างเมืองสร้างเมืองยังไงลองดูครับ นี่เป็นประเทศเวียดนามดานอง นะครับเขามีสะพานชื่อโกลเด้น
Bên kế tôi biển là trời vừa mười lăm tuổi mới trời luôn thì là giờ xe máy rồi xe hơi đủ rồi.
Thì trời qua cũng già rồi thì làm một hơn thì cũng là người trong bờ đó thôi.
เป็น เสียงเสียง เสียงภาคในฟิล์ม
Em tên là Lê Thị Vinh,
ภาษาเวียดนาม
em đang buôn bán.
ต้องบอกว่าแต่ก่อนเขาก็ทำงานทั่วไปนะครับ แต่พอมีสะพานตรง นี้ขึ้นมา
À, nói chung là thấy cầu Rồng Vang thấy uh, du lịch đông quá nên kêu thôi bán rẻ
ขายน้ำ อ้อย
giải pháp cho du lịch cũng thấy uh, có thể được hơn đi làm. Thì em cũng mừng, um, chung
ของบ้านเราขายอะไร ครับขายชานม
cũng trước đây đi làm cực khổ.
ขายไอติม
Muốn biết đang được là dân quý lại bãi
แล้วพอไปไงครับตอนกลางคืนปุ๊บ
là đông lắm.
นักท่องเที่ยวเริ่มมาเพราะว่าอะไร ครับ
Em thì cũng thấy gặp được những người khách du lịch cũng thấy cũng vui vẻ hơn, cũng tiếp xúc cũng thấy cũng được.
Đúng chín giờ cũng phun rồi lửa nó đá rồi cũng phim tôi bộ.
Cái con rồng nó tạo ra một cái sự ban cái sự thịnh vượng, ban cái sự no ấm đầy đủ, nó cũng là mang lại cái sự thịnh vượng cho cái
เอา แอล อี ดี ไปติด
nhau.
พอติดเป็นไงครับ
Hình ảnh con rồng
สร้างแลนด์มาร์ค
một con rồng vàng
สร้างนักท่องเที่ยวสร้างเมือง
sự linh thiêng của nó
เนี่ยเป็นแสงไฟ แอล อี ดี ทำให้สะพานมันสวยขึ้น
Nó tạo cho cái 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 hoạt động giao thương của thành phố tập trung. Năm nay chúng tôi
แอล อีดี
ước là
นะฮะ
khoảng ba triệu lượt khách.
แสงสว่างมันสร้างเมืองนะครับ ถ้าเราลองไปติดสักสะพานหนึ่งแล้วทำแบบนี้นักท่องเที่ยวมันก็เข้ามาอีกแน่นอน
Nước em thấy.
เกิดอะไรครับ เกิดรายได้ให้กับคนพื้น คนทั่วไปด้วยนะครับ เกิดการเมืองเกิดการท่องเที่ยวนะครับ มันแน่นอนเกิดทุกอย่าง บางสะพานเราก็สามารถ implement ตรงนี้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งเพื่อบำบัด นะครับใครมาจากโรงพยาบาลบ้างครับ แอล อี ดี แสง แอล อี ดี ช่วยบำบัดคนไข้ให้ฟื้นตัวเร็วได้นะครับ อันนี้ที่เยอรมัน
Das Deutsche Herzzentrum Berlin ist eine Spezialklinik für Erkrankungen des Herzens, des Kreislaufsystems und der Organe. Das heißt, die Patienten sind tatsächlich in einem kritischen Zustand und insofern ist diese Station wohl auch ein Musterbeispiel dafür, wo man alles dafür tun muss, um die psychische Lage der Patienten zu erleichtern.
ก็เขาก็มีผลวิจัยมาด้วยนะพอมันติดระบบพวกนี้ปุ๊บ ทำให้
Diese ganze Lichtwahrnehmung ist ja im vierundzwanzig-Stunden-Rhythmus
คนไข้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับเพราะแสงของ แอล อี ดี หรือสี
quasi fest etabliert.
นะครับเพราะสีเนี่ยมันจะช่วยเราผ่อนคลายบางบางบางอารมณ์กัน
Und wenn gerade Menschen aus ihrem normalen Lebensrhythmus herausgerissen werden,
ครับ
dann gehen diese Dinge durcheinander.
Diesen Rhythmus zu erhalten oder auch zu simulieren,
เวลานอนเราก็ให้แสงอีกอารมณ์หนึ่งให้เขาหลับได้สนิทขึ้น
wesentlichen Beitrag auch zur Heilung der Patienten.
นะครับ ทำให้นอนหลับได้ยาวนานขึ้นพักฟื้นได้เร็วขึ้น
Haben uns eigentlich auf dem Markt umgeschaut, haben geschaut, welche Systeme sind momentan überhaupt erhältlich und sind dann auf die Firma Philips gestoßen, haben die dann für so innovativ empfunden, dass wir gesagt haben, wir werfen das, was wir bis jetzt als Standardbeleuchtung haben, mal über den Haufen und machen mal was ganz anderes.
เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่พี่บอกมันเปลี่ยนอุณหภูมิสีของ แสงได้
Es sind mehrere Aspekte, die
นะครับอยากเป็นสีขาวสีส้ม
Biowell zusammengefasst werden. Das ist einmal die Lichttechnik, die im Zimmer installiert ist.
นะครับ เวลาไปตรวจ โรคเนี่ย มันก็รู้สึกผ่อนคลายอ่ะ
Das heißt, wir können den Biorhythmus beeinflussen, indem wir den Hormonhaushalt beeinflussen.
นะมันศึกษาถึงฮอร์โมนเลยนะครับว่าแสงมันเปลี่ยนช่วยได้ หลับได้เร็วขึ้นหลับได้ง่าย ขึ้น
Es ist so, dass die Mitarbeiter sowohl als auch die Patienten hier sich dahingehend äußern, dass diese Beleuchtung sehr wohltuend ist.
นอกจาก ประหยัดพลังงานแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เราทำให้เป็นเล่นสี
Wir haben zusätzlich einen farblichen Aspekt,
เล่น movement ให้มันเคลื่อนไหว ให้รู้สึกผ่อนคลาย
was der Patient selber steuern kann. Er kann sagen, ich mag eher ein blaulichtes Licht, ich mag eher einen orange-farbenen Ton.
คนไข้ เข้าไปรู้สึกสบายสบาย
Durch den Einsatz der L E D-Technik erhofft sich natürlich jeder technische Leiter, dass dort die Wartungsintervalle beziehungsweise der
คร่าวๆนะ ครับมันมีอีกหลายวิดีโอ
Leuchten deutlich reduziert wird.
นะครับนะครับแล้วสุดท้ายนะครับ ต่อไปนะครับแสงไฟมันไม่ใช่แสงหลอดไฟแล้วมันจะไปเป็นแผ่นๆบางๆแต่ก่อนเราแสงเห็นแสงไฟใช่ไหมมันเป็นจุดของ light point ต่อไปเหมือนเป็น แอล อี ดี ครับไปแปะแปะแปะเลยเราให้ความสว่างเทียบเท่ากับไฟ นะครับเทคโนโลยีตรงนี้เราเรียกว่า โอ แอล อี ดี Organic แอล อี ดี นะครับแสงมันจะสวยงามเป็นแผ่นสว่างไม่เป็น light point นะครับ Organic แอล อี ดี นะครับไม่ได้ทำมาจากพืชหรือจากสัตว์แต่มันเป็นออร์แกนิกที่มันมาจากคาร์บอนมาทำ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็น ตัวอย่างเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่ใช้กัน ต่อไปมันจะ movement เลยได้ทุกอย่าง control
Philips Lumileds. Philips Lumileds is the O L E D
Technology at Philips, and we are here at the Lumibase Creative Lab in Aachen. That's our center for open innovation in O L E D lighting. OLED, by the way, stands for Organic
มันเป็น material ชนิดหนึ่งเลย
The first light source ever, which is a LEED certified source. All other light sources uh, which have been on the market since ages are point light sources, starting with the flame, with the candle going up to the light bulb and the
ทุกอย่างมัน จะบาง ดีไซน์ได้ตามจินตนาการเพราะมันเป็น
panel. So for the first time, uh, people don't need a system where the light from the system is totally closed.
แผ่นบางๆ แผ่นบาง มาก เนี่ย ครับ แล้วแสงมันออกทั่วทั้ง แผ่น
In the room behind me, you see some of the products which have
นะครับตอนนี้มันยังแพง
been designed here
อยู่นะครับแต่ว่ามันเอาไปใช้กับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับ
James Plüsch and Tom Dixon. Next to me
ดีไซน์ใหม่
is the beautiful Mosa imitating flower heads opening and
ๆนี่มันไปต่อเข้าระบบ control
the car design is here on
movement ตามเพลงตามเสียง
the wall. Car designed by Remy International, the artist consortium from London. Everything we are showing here is
นะครับ พอมันบางปุ๊บ
market that is uh, sought after by many
เราคิดได้หลายอย่างเอาไปทำอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ไปโชว์ว่าไปทำพวกประติมากรรม
which are very
ต่างๆ
different from other light sources. For example, they are extremely thin,
นะฮะ
just one point
มันไม่ใช่หลอดไฟธรรมดาแสงสว่างธรรมดา
even below the millimeter.
โคมไฟบางขนาดนี้
People really work together.
บางมาก
It's actually not a light source, it's, it's more a material which is
นะครับ อย่างเงี้ย interior อะไรชอบมากเลย
also open up completely new ways the light can be
นะครับ แล้วเดี๋ยวดูความเจ๋งมันอย่างหนึ่ง
example, incubate
มันเหมือนกระจก
due to the fact that the OLEDs are not getting very
พอไม่เปิดพอปิดไฟนะครับเป็นกระจกแผ่นหนึ่งเลย
OLEDs can also be used with straw or paper, uh, material which has been a no-go for many other light sources like L E D, because those light sources are getting so hot that there is the danger of fire. Just imagine windows where you turn OLEDs into
เนี่ย ครับ มันคือกระจกเลย
during the day the sun shines into the room and in the evening
พอเปิดไฟปุ๊บ
a ceiling lamp or a wall lamp, but instead you're switching on the window.
ติด เป็นไงฮะ มันไม่ใช่แค่แสงมันไม่ใช่หลอดไฟแล้วอะ
You see loads of L E Ds stacked to each other.
แล้วตรงนี้ไปทำอะไรได้ครับ
Surface light source. Now comes OLED.
พวกไฟ รถยนต์
It is a surface light source.
ซันรูฟ
Designer of the car
หรือไปแปะรถยนต์อย่างเงี้ย
wanted
เจ๋งเลย
concept of this form color, and you can
เนี่ยไฟรถยนต์ต่อไปก็จะเป็นพวกนี้แล้ว
use that. And the advantage is even more, not only the design
มันเล่นอะไรได้เยอะ
the construction ease, because OLEDs are just one point eight millimeters, and the rest can be used either for more space in the roof, for example.
ต่อไปรถอาจจะไม่ทาสีนะเอาพวกนี้แปะ พรุ่งนี้ผมเปลี่ยนสีชมพูก็เป็นรถชมพูรถสีฟ้ารถสี
Our future
เขียว
a wall with a color where OLED just leads into it.
นี่คือเทคโนโลยีนะ
So
ครับ
the wall, and when you apply color, the whole
ความก้าวหน้าของ แอล อีดี
wall lights up in a nice ambient lighting. So the future is really unbelievable. With such an installation like the one behind me delivering, it's very important that you have uh, a system
ก็เอาเข้านะครับใครอยากได้วิดีโอเดี๋ยวไปลองดูใน YouTube มี
see.
นะครับก็พอเห็นว่าปุ๊บทุกอย่างมันก็สามารถไปติดได้ทุกอย่างไงที่ผมอยากไปติดแล้วมันก็เหมือนกับผมแค่ เหมือนเอาเทปสามหน้าไปติดอ่ะแล้วมันสว่างละเออมันก็คือดังนั้นประโยชน์มันจะมหาศาลนะ นะประยุกต์ใช้แปะที่ไหนก็ได้นะครับนี่คือเรื่องของ โอ แอล อี ดี นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ที่กำลังจะเข้ามานะครับแต่ที่ใช้กันแล้วก็คือเรื่องของที่มันใช้พวกมือถืออ่ะก็คือใช้พวกนี้แหละ โอ แอล อี ดี นะครับก็ใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ นะครับก็ทั้งหมดนะครับมันก็เป็นเรื่องของ แอล อี ดี Evolution วิวัฒนาการ แอล อี ดี นะครับต่อไปข้างหน้ามันอาจจะ เพิ่มประสิทธิภาพดีขึ้นรูปร่างหน้าตามันอาจจะไม่ใช่หลอดไฟแล้วมันอาจจะเป็นเสื้อที่เราใส่ก็เป็น แอล อี ดี เลยก็ได้ นะครับทุกอย่างมันเป็นเป็นไปได้นะครับก็ คอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตจบนะครับก็ ก็ตรงนี้นะครับเรื่องของ แอล อี ดี นะครับก็ก็อยากจะกล่าวนิดนึงก็คือว่าตอนนี้นะครับที่เรามานั่งกันเนี่ยเราก็คือเรารู้แหละว่าโลกเรามันใช้พลังงานเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าพวกพลังงานเนี่ยมันกำลังจะหมดไปนะครับการที่เราจะพัฒนาประเทศชาติหรือโลกเราให้มันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เรามือก็คือเรื่องของการพัฒนาที่แบบยั่งยืน นะครับสิ่งที่เราเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้ที่ผมพูดไปคือ แอล อี ดี เนี่ยมันมีคุณอนันต์มหาศาลนะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอก แอล อี ดี มันแพง นะครับผมไม่ใช้ แอล อี ดี เพราะมันแพง ถ้าพี่คิดอย่างเงี้ยพี่ก็ยังไม่เปลี่ยน แต่พี่บอกว่าผมต้องการพัฒนาโลกให้มันยั่งยืน ลูกผมหลานผมอนาคตผมอยากให้เขาอยู่โลกอย่างเงี้ยอย่างมีความสุข หรืออย่างอย่างอย่างผมเนี่ยไม่ต้องไปแย่งแย่งพลังงานกัน นะครับตอนนี้ แอล อี ดี มันคือเทคโนโลยีหนึ่งที่เราสามารถช่วยง่ายๆเลยในการประหยัดพลังงาน นะครับ ถ้าเราใช้กันที่วันนี้ใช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 ้กันทุกคนเป็นไงครับ แอล อี ดี มันก็ต้อง ถูกลง ใช่ไหมครับเราต้องเริ่มใช้กันแล้ววันนี้นะครับ กลับไปดู นะครับหลอดไฟก่อนเลยครับถ้าเป็นหลอดไส้ ยังไม่ขาดก็ลองเปลี่ยนก่อน นะครับวันที่บอกว่ามันประหยัดพลังงานกว่าหลอดไส้ห้าเท่าอายุการใช้งานยาวนานกว่า นะครับมันดีกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์มันดีกว่าหลอดตะ ตะเกียบยังไงมันไม่มีสารประหลอดใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของมันอย่างจุดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับก็เริ่มจากจากเราก่อนเลยนะครับถ้าไม่มีตังค์ซื้อ แอล อี ดี หรือยังไม่อยากเปลี่ยนใช้ง่ายๆนะครับสำนึกแรกปิดไฟเมื่อไม่ใช้ นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ